กระทรวงดีอียกระดับการป้องกันความลับส่วนบุคคลรั่วไหล ด้วยระบบการตรวจสอบข้อมูลอัตโนมัติหรือ พี ดี พี ซี Eagle Wings ที่มีความแม่นยำสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานเปิดงาน พี ดี พี ซี Alliance Moving Forward on พี ดี พี เอ สองพันยี่สิบสี่ หรือการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่า ข้อมูลจะได้รับการปกป้องในทุกสถานการณ์ สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการใช้บริการดิจิทัลในยุคปัจจุบัน เพื่อตอบสนองต่อปัญหาการละเมิดข้อมูลที่เพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อความเชื่อมั่นของประชาชน โดยดรเวทางพ่วงทรัพย์ รักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลกล่าวว่า นโยบายรักษาความปลอดภัยข้อมูลส่วนบุคคล มุ่งหวังให้การรั่วไหลของข้อมูลเป็นศูนย์ โดยนำระบบการตรวจสอบข้อมูลอัตโนมัติ หรือ พี ดี พี ซี Eagle Wings ที่มีความแม่นยำสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้ามาช่วยลดความเสี่ยงจากการละเมิดข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อผลักดันแผนแม่บทการส่งเสริมและคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยมีเป้าหมายในการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัย ให้เทียบเท่าระดับสากล
การ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า มิจฉาชีพนี่ได้ใช้ข้อมูลที่รั่วไหลออกไปนี่ ในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนนะครับ เพราะนั้นแล้ว มันต้องมีการ ปรับปรุงองค์ความรู้โดยตลอดนะครับ ในการที่จะป้องกัน ไม่ให้ข้อมูลส่วนบุคคลนั้นถูกละเมิดได้อีกต่อไปนะครับ